เป็นผลพลอยได้ที่เราได้ทำมา
ค่ะ คุณวิภาเนี่ย เปลี่ยนไปไหม
ครับเปลี่ยนไปมากครับจาก ท่าทางกิริยา คล้ายๆว่า อารมณ์ฉุนเฉียวการพูดการจาก็ดีขึ้น
ค่ะ
ความเคยใจร้อนก็กลับใจเย็นขึ้น
ค่ะ
มีฟังเหตุผลมากขึ้น
ก็แสดงว่ามีความสุขในครอบครัวมากขึ้นไหมคะ
ใช่เพราะว่าไม่เปลี่ยนจริงๆนะคะลองมาที่สองก็คือ หายจากป่วยทุเลาลงทุเลาลง
อาการมะเร็งเป็นยังไงบ้าง
ก็หมอนัดห่างลงค่ะ
เมื่อก่อนหมอนัด
เมื่อก่อนหมอนัดทุกเดือน
ทุกเดือนแล้วตอนนี้
แล้วก็เปลี่ยนมา3 เดือนแล้วตอนนี้เปลี่ยนมา1 ปี
1 ปีครั้ง
ค่ะ 1 ปีครั้งยังอ้อนวอนหมอเลยบอกว่า
นานมากเลยนะ
นานมากกลัว
ก็แสดงว่าเขาเห็นว่ามันไม่มีอะไรแล้ว
ค่ะเขาบอกว่าเขาไม่เจอก็เลยบอกคุณหมอคะกลัวค่ะ
เขาบอกเขาไม่เจอเหรอคะ
ค่ะเขาบอกคุณหมอคะกลัวคุณหมอเคยนัดทุกเดือนแล้วคุณหมอนัดแบบนี้จะกลัวคุณหมอบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวจากที่คุณหมอเมื่อก่อนคุณหมอบอกว่าจะต้องมาบ่อยๆเพราะว่ามันอันตรายอะไรเงี้ยผิดนัดไม่ได้อะไรไม่ได้คุณหมอสั่งให้ทำอะไรต้องทำยาก็ขาดไม่ได้พอมาตอนนี้พอคุณหมอนัด1
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ปีนี่ตกใจมาก
แล้วคุณวิภาได้ถามเหตุผลหมอไหมคะว่าทำไมหมอถึงนัด1 ปี
คุณหมอว่าถูกกับยา
ถูกกับยาที่หมอให้
ถูกกับยาคุณหมอ
แสดงว่าหมอก็จ่ายยามาด้วย
จ่ายปกติค่ะเพราะเราเป็นปกติ
แล้วคุณวิภาทานยาหมอไหมคะ
ไม่ได้ทานค่ะ
ถามจริง
ตอบตรงๆค่ะอาจารย์ยังอยู่หัวเตียงอยู่เลยถุงเบ้อเร่อไม่ได้ทานเพราะว่าต้องการอยากรู้ว่าถ้าเรามาทางด้านนี้ปฏิบัติธรรมทำความดีได้สร้างกุศลทำเพื่อคนอื่นเนี่ย
ไม่ได้ทาน ค่ะ
มันจะมีผลแบบไหน
ค่ะ
เพราะว่าจะทำควบคู่กันไปถ้าเราไม่รับยาเราก็ไม่สามารถที่จะไปตรวจตรงนั้นได้
ค่ะ ค่ะเราก็ไม่แน่ใจว่าหายเพราะอะไร
ค่ะ ว่าหายจริงหรือเปล่าเพราะว่า
แต่ทำไมกล้าเสี่ยงเอาชีวิตตัวเองมาเสี่ยงแบบนี้โดยที่ไม่ทานยา
มันไม่ ก็ทานยาแล้วมันแพ้ไงคะ
อ๋อ
ผมก็งอกผมก็ร่วงแล้วแบบมันลุกขึ้นทำงานไม่ได้เลยค่ะมันนอนทั้งวัน
ก็มันไปฆ่ามะเร็งแต่มันไปฆ่าภูมิต้านทานเราด้วย
ค่ะ ค่ะ มันจะแบบอยากแต่หลับอย่างเดียวไม่อยากทำงานไม่อยากทำอะไรแบบ
แต่ที่เห็นนี่ขยันมากเลยนะไม่หยุดเลยจริงไหมคุณหมู
ใช่ค่ะเพราะ
ครับ
ตื่นเช้าทำไม่เหมือนคนที่เป็นมะเร็งเลยนะคุณวิภาเนี่ย
ใช่ เพราะ
ตื่น
ว่าได้ยา
นอนดึกตื่นเช้า
ได้ยาวิเศษได้น้ำวิเศษจากอาจารย์ไปอ่ะเช้าตื่นขึ้นมาจะฮึดทุกวันนอนก็นอนน้อยอาจารย์ได้ค่ะตี 5:30 ตี 5อย่างเงี้ยตื่นละ
การที่คนอื่นเขามองว่าบ้าหรือเปล่าเนี่ย มันก็น่า
ใช่ใช่ค่ะอาจารย์
เขาก็น่าที่จะคิดอย่างนั้นได้นะ
ว่า
ก็มีสิทธิ์ที่จะคิด
ว่า
จริงๆจริงๆเขาต้องคิดแหละอาจารย์เพราะ
นะ
มาทำอะไรขนาดนี้
ว่า มาทำอะไรขนาดนี้แต่เขาไม่เคยมาทำเขาเลยไม่รู้ไงฮะ
ค่ะ
ถ้าลองมาทำเขาก็จะรู้ได้ด้วยตัวเองเพราะว่าถ้าเล่าไปมันไม่เกิดกับตัวเองเขาก็ไม่เชื่ออยู่ดีค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือเป็นอานิสงส์ที่พระพุทธเจ้าท่านบอกไว้เลยนะใครก็ตามที่ได้มีส่วนร่วมในการสร้างวิหารทาน ธรรมทานนี่เป็นทานใหญ่ในการสร้าง สถานปฏิบัติธรรมและโดยเฉพาะอย่างยิ่งมหาพีระมิดที่เป็นบุญไถ่ชีวิตบุญไถ่ชีวิตนี่จะช่วยเรื่องโรคใครที่ได้มาทำโดยใช้ทั้งแรงใช้ทั้งพลังของจิตเนี่ยที่มีศรัทธาและทุ่มเทอย่างคุณวิภาคุณหมูเนี่ยทำทุ่มเทแบบคือไม่เห็นกับความเหน็ดเหนื่อยไม่คิดชีวิตเลยเพราะฉะนั้นอานิสงส์ก็จะ ได้รับโดยฉับพลันทันที จากเดิมที่อาจารย์ไปเยี่ยมที่บ้านวันแรกอะ
จะดีขึ้น ค่ะ
หน้าไม่ใช่อย่างนี้
ทาด้วยดินหม้อ
อย่างคุณหมูที่เห็นเขาอยู่ในฐานะที่เป็นสามีภรรยากันเนี่ยเห็นว่าหน้าเขาเปลี่ยนไหมคะ
ค่ะ ขนาดแม
ครับเปลี่ยนฮะเป่ลี่ยน
ยังว่าเปลี่ยนเลยแม่บอกว่าเมื่อเช้าแม่บอกว่าลูกตั้งแต่ลูกเจอกับอาจารย์หน้าลูกดูดีขึ้นเมื่อเช้า
ไปมาก ขาวขึ้น
หน้าลูกดูแบบ
อืม
สดใส
บอกว่าจริงๆมันก็คือเรื่องจริงอาจารย์หนูมาอยู่กับอาจารย์หนูตากแดดทั้งวันเลยนะคะหนูอยู่บ้านหนูไม่เคยออกแดดเลยนะ
แต่ก่อนนี้ระวังแดด
แม่ไม่เรื่องแดดนี่กลัวมากเลยถ้าทำอะไรต้องเจอแดดจะไม่ทำ จะรอให้มันมืดก่อนมันถ้าทำก็ทำเช้าไปเลยเย็นไปเลยอย่างเงี้ยแต่มาอยู่กับอาจารย์นี่เจอแดดทุกวัน
ค่ะ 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 ค่ะ
ฝ้าก็ยังจางลงสิวแบบที่เคยขึ้นเยอะมากที่ว่าเคยแบบเป็นโรคเวรโรคกรรมทำปลาไว้เยอะก็แบบหาย
ค่ะ ค่ะ นั่นแหละที่อาจารย์ทำไมอาจารย์ถึงต้องมาสร้างทั้งที่ในชีวิตของอาจารย์เนี่ย จริงๆอาจารย์ไม่ทำตรงนี้อาจารย์ก็ถือว่าหลุดพ้นได้แต่ที่ทำตรงนี้เพราะอยากช่วยคนอื่นนะคะแล้วอานิสงส์ที่คิดว่าได้ช่วยคนอื่นเนี่ยจะมีผลทำให้ ได้บุญเนี้ย ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระเจ้าอยู่หัวทำไม มาถึงตรงที่ว่าทำไมต้องสร้าง99นะคะแล้วอาจารย์ก็มาดูมาพิจารณาดูเลข9นะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็รัชกาลที่9นะคะแล้วก็99เนี่ยถือว่าเป็นเลขมงคลคุณหมูท่องสูตรคูณแม่9ได้ไหมลองเอา1รวมกับ8เป็นเท่าไหร่คะ
เก้า
9 9 3 27เอา2บวก7เป็นเท่าไหร่คะ
เก้า
9 9 4 36นะคะเอา3บวกกับ6เป็นเท่าไหร่คะ
เก้า
คูณไปเถอะแล้วก็ผลลัพธ์ของตัวเลขเนี่ยบวกแล้วยังไงก็ลงที่เลข9ไม่เป็นเลขอื่น นะคะนี่คือความมหัศจรรย์ของเลข9เป็นเลขที่ฆ่าไม่ตายขายไม่ขาดนะคะเพราะฉะนั้นทีนี้99เนี่ยจะเป็นพลังที่มากมายมหาศาล
บุคคลที่ถามว่าถ้ารอให้เสร็จแล้วค่อยมาเนี่ย
ค่ะ
กับคนที่มาก่อนที่จะเสร็จมาทำก่อนที่จะเสร็จเนี่ย
ค่ะ
จะได้ผลลัพธ์เหมือนกันไหมคะ
ไม่เหมือนแน่นอน ไม่เหมือนแน่นอนนะคะ คำตอบก็คือคนที่มาเริ่มตั้งแต่ก่อสร้างอ่ะเหมือน ชีวิตของคนเราเนี่ยทำไมบางคนเนี่ย ไม่ค่อยมีหลักฐานมั่นคงเลยจะสังเกตเห็นไหมคะ
ครับ
ใช่
ว่าบางคนก็แบบมีชีวิตที่ขัดสนยากจนฝืดเคือง นะคะหากินไม่คล่องไม่มีหลักทรัพย์อะไรเลยเพราะเวลาที่คุณสร้างบุญสร้างกุศลนะคุณไม่ได้ไปร่วมสร้างตั้งแต่เขาเริ่มวางรากฐานอย่างคุณวิภาเนี่ยรีบเลย
อย่าง
นะคะแล้วอานิสงส์เกิดฉับพลันทันทีนะคะทันทีวันนั้นเนี่ยสร้างพีระมิดไป1องค์เนี่ยที่จริง 9,999 แต่คุณวิภา
แถม
แถมมาตั้ง 13,000 เพราะฉะนั้นอานิสงส์นะกลับมาอย่างเหลือเชื่อใครอยากรู้ให้โทรไปหาคุณวิภาคุณหมูเองว่า
ใช้รหัสลับ
ทั้งสองคนนี้ได้อะไรนะคะ นี่คือผลที่เกิดจากพลังพีระมิดจะดึงดูด
ได้รหัสลับไป99 13,099
จะดึงดูดโชคลาภเงินทองความสุขความรักทุกอย่างดึงดูดมาจริงๆค่ะ
ได้ แล้วแฟนรายการถามว่า ถ้าเกิดว่า องค์หนึ่ง
ค่ะ
แบบกำลังศรัทธาของตัวเขาเององค์หนึ่งเขาไม่พออย่างเงี้ยเขาหาเงินได้มาน้อยแต่ได้เรื่อยๆเขาสามารถจะผ่อนได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องใช้เงินมาร่วมก่อสร้างเลยก็ได้ แค่อนุโมทนาสาธุเนี่ยเขาก็จะได้รับอานิสงส์แล้ว 90% หรือถ้ามีปัจจัยน้อยแล้วอยากใช้ปัจจัยร่วมก็ไม่ต้องมากก็ได้บาทหนึ่งก็ได้9 บาทก็ได้หรือองค์หนึ่งจะทำหลายคน50 คน100 คนทำ1องค์ก็ได้นะคะหรือทยอยได้ไหมก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าคนอื่นยังจองไม่หมด นะคะหรือระหว่างที่กำลังทยอยจ่ายนั้นถ้ามีคนอื่นร่วมบุญมาเราก็ทำไปแล้วก็ส่วนที่ยังอยากทำเพิ่มเรายังมีบุญอย่างอื่นๆในนี้ที่มีอานิสงส์มาก
ค่ะ
เหมือนกันนะคะไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะต้องสร้างเพราะพีระมิดเท่านั้นเพราะฉะนั้นตอบว่าได้ค่ะ
แล้วแฟนรายการต้องการถามว่าถ้าทำองค์เดียวอย่างเงี้ยสามารถ เอาชื่อเขียนไว้บนผนังได้หรือไม่หรือหลายๆคนเขียนไว้ได้หรือไม่
ค่ะอานิสงส์ของบุญเนี่ยมันเกิดขึ้นจากจิต จิตที่คิดที่จะละวางความโลภนะคะ อันนั้นถ้าหากว่าเขาเอาไปติดเองไม่เป็นไรแต่ถ้าหากว่าผู้บริจาคปรารถนาที่จะให้เขาติดชื่อเนี่ย ถือว่าการทำบุญนั้น เจือด้วยกิเลสอานิสงส์จะได้น้อยลงทันทีเลย นะคะอย่างคุณทำ 9,999 แล้วคุณไม่ได้ปรารถนาให้เขาติดชื่อเนี่ยอานิสงส์มันเกิดเต็มแต่พอคุณเริ่มใจคุณเริ่มอยากโชว์คนอื่นและอยากอวดเนี่ยอันนี้ไอ้ตัวอยากเนี่ยมันคือกิเลสแล้วอานิสงส์มันก็จะลดลงเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยให้การทำครั้งนี้อาจารย์ทำตามบัญชาสวรรค์และต้องการให้เกิดบุญและอานิสงส์เกิดขึ้นจริงๆกับผู้ที่ร่วมสร้างเพราะฉะนั้นถ้าใครมีศรัทธา จะมาทำตามวิธีของอาจารย์อุบลซึ่งก็ไม่ใช่วิธีของอาจารย์อุบลเป็นอาจารย์อุบลก็รับบัญชามาจากเบื้องบนอีกทีเราจะต้องทำตามบัญชาสวรรค์ก็คือเราจะไม่ใส่ชื่อลงไป นะคะ
ตอนนี้ยังเปิดจองอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อาจารย์ศาลาปฏิบัติธรรมยังต้องการสิ่งของใดบ้างและยังขาดอะไร
ทุกอย่างเนี่ยยังขาดหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่าแรงช่างเนี่ยยังไม่มีใครที่จะถามถึงนะคะซึ่งเป็นเงินก้อนใหญ่พอสมควรแล้วก็
ค่ะ
อิฐหินปูนทรายไม้ไผ่แฝกมันก็มีรายละเอียดนะวงกบคุณหมูคุณวิภาช่วยมาแล้วก็ช่วยไม้คุณหมูคุณวิภานี่ถือว่าช่วยเยอะมากคือเรียกว่ามีส่วนทุกอย่างเลยเนี่ยนะถ้าเกิดอีกนะก็จะเป็น คหบดีเป็นมหาเศรษฐีถ้าเกิดเป็นคนอีกนะคะอันนี้เป็นอานิสงส์ที่จริงๆเลยไปอ่านพระไตรปิฎกดูได้นะคะแต่ว่ากว่าจะลงมาเกิดก็เสวยสุขนานมากนะคะแต่ถ้าทำให้หลุดพ้นเลยนะก็คือไม่ต้องมาเกิดอีกอานิสงส์นี้ก็ยังคงอยู่เขาบอกว่าผู้ที่ได้มีส่วนสร้างสังฆทานวิหารทานธรรมทานแม้เพียงครั้งเดียวในชีวิตเนี่ยนะคะ เกิดอีกกี่ร้อยกี่พันกี่แสนชาติเนี่ยอานิสงส์ก็ยังไม่สิ้นสุด นะคะแม้แต่ทิพย์วิถีของพระพุทธองค์เนี่ยท่านก็ยังมองไม่เห็นผลที่สุด วันที่สิ้นสุดของอานิสงส์แห่งทานนี้เป็นทานที่ยิ่งใหญ่และยาวนานมากคือทำให้มีทรัพย์ไม่ฝืดเคืองที่ใดที่มีความลำบากยากจนนะผู้ที่ทำสังฆทานวิหารทานธรรมทานแล้วก็สร้างพีระมิดเนี่ยจะไม่ต้องไปเกิดที่นั่นนะคะให้ดูได้เลยตั้งแต่ที่คุณหมูคุณวิภาเข้ามาเนี่ยมีโชคใหญ่ตลอดใช่ไหมคือไม่เล็กก็ใหญ่แต่มีโชคมาตลอดเลย
เกือบแล้วเกือบช็อกแล้ว
ใครอยากรู้ว่าเขามีโชคอะไรก็ให้โทรไปถามกันเอาเอง
เกือบได้ช็อกแล้วใช่ค่ะ
นะคะ
เพราะว่าเมื่อก่อนนะเคยโลภทำบุญอะไรก็จะอธิษฐานขอให้รวยอย่างเดียวแต่พอตอนนี้ขอให้แบบได้มีชี